<laughs> ตอนนี้จะไปเที่ยวต่อเมื่อวานไปเที่ยวเชียงแสนนะคะอุ้ยไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้ไปเชียงรายใช่ไหมแม่สวยแม่สวย
อันนี้ไปเชียงอ่า
แม่สลวยแม่สวย
แม่สรวย <laughs> ก็ตอนนี้ก็คือมาเรียกพี่เขยเนาะแล้วก็กำลังจะออกเดินทางกันแล้วตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้ประมาณ
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบหกนาที
โอเค จะเดินทาง
ไปครั้งแรก
จะเดินทางไกลไหมเขาบอกว่าไกลมากเหรอ
เดี๋ยวอะ สองชั่วโมงอย่างเงี้ย
สองชั่วโมงเหรอ ไม่ได้ยิน
ถ้าจะสองชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินกันข้างทาง
โอเค let's go
ก่อนไป Let's go
เที่ยวอีกแล้ว ครั้งนี้ได้พากันเที่ยวจริงๆ
พากันเสียตังค์ไม่ว่า
ไม่ได้มางานมาทำงานนะมาแบบ
เที่ยวล้วนๆเที่ยวล้วนๆค่ะ
ข้ออ้างมาอัดเสียงนี่มึง
โอ้ย สีนวลไม่ซื้อแล้วเหรอ <laughs> หวย
โอ้เอาแล้ว
พอแล้ว ตอนนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกัน
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่เราแล้ว เรามากันกี่คน
ตอนนี้เช้านะคะ ก็อยากกินอะไรแบบร้อนๆ ไปค่ะ กลัวไม่อ้วนนะคะ กินหมี่อีกแล้ว
เออทำไมพวกเธอชอบหมี่เนาะ
ชอบมาก ก็เลยบวมถึงทุกวันนี้ <laughs> ชอบกินหมี่ แซ่บอีหลี มันแซ่บตั้งแต่ยังไม่ปรุงอ่ะ <laughs> จริง อร่อย
เฮ้ย โทรศัพท์ไปวางไว้ไหนวะ
ห้องน้ำเปล่า
ออมมีนี่
อืม อย่าให้ฉันถามนะโทรศัพท์ไปไหน ให้ปกติถ่ายคลิปแบบเนี้ย แล้วก็โทรศัพท์หาย โทรศัพท์หายอ่ะ ปัดโท
เออพอแหละอ่ะ
รถติด
อยู่หน้ามันเนี้ย
ข้างนอกนี้รถติดและตรงนี้อ่ะเต็มเลยอ่ะ
จ้องจ้อง
เช้านะสิบเอ็ดโมงเลย
ไปแทรกเอา มันได้อยู่
สิบเอ็ดโมงค่ะทุกคนดูสิเต็มแล้ว
มันมีที่แทรกอยู่ คือที่เขามาตรงเวลาไงเขาก็ไปแทรกเอาไง
ว้าว
เออ อันนี้ไปถามดู ไอ้ยังไม่ได้ป้ายเลยกะ ยังไม่ได้ป้ายเลย
ไหน ในบิกินี่ไหน
ไอ้เรื่องมันไม่ใส่บิกินี่วะ
อ๋อ
อ๋อ ไปเลยม่วนนะทะเลม่วน
โอเคถ่ายเลย
ว้าวสวย
โอเคแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
โอ้โห แม่ง
เฮ้ยมาตรงๆตรงนั้นน่ะน่าจะถ้าอยู่อ่ะ ถ้ามันมีซุ้มให้เรานะ
ค่ะแบบ
เขาก็มาช้าเหมือนกัน เขาก็กลัวไม่มี
เรามาเช่า
มาเช้ากว่าเราไง
เราว่าเรามาเช่าไม่ใช่เราเช่าเรามาสายไม่ใช่เหรอ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะถึงแล้วแม่สลวย
แม่สวยแม่สลวย
ค่ะ
เฮ้ยเราเห็นแค่เราเราเห็นแต่ใน TikTok วันนี้เราก็ได้มาเยือนสักทีนะ
ใช่แล้ว
ลูกวันนี้จะมีหนุ่มๆให้ให้สาดน้ำไหม
ขอลำสักวันเอานะ ขอลำสักวัน
ขอลำ
รำยังไงรำยังไง
ขอ
รำ
ขอดำ
หมายถึงหมายถึงดำหรือว่ารำ
ดำหรือว่ารำ ดำหรือว่ารำ
ลำ
ซื้อถุงออกมา ไอเสือนี้
ล่องแพนะคะก็
ต้องไปซื้อ
เออเนี่ยมันต้องมีไอ้ใส่แขนแบบนี้เคย
กันน้ำ
โอ้โห
เนี่ย
อันนี้มันเตรียมพร้อมว่ะ
พร้อมค่ะ
ใช่
คือดูเหมือนไม่พร้อมนะคะแต่ว่าพร้อมกว่า
ไปไปไป
โอเคตอนนี้ก็มาถึงแม่สลวยแล้วนะคะรถ
ไปหาซื้อของก่อนนี่ โน้เขาก็เอาก้ามาเอาก้า
สุดยอด ไม่เมื่อกี้เราอยู่ในรถแบบแอร์เย็นๆอ่ะเราคิดว่าอุ้ย
ที่จริงอ่ะคือ
เล่นน้ำต้องหนาวแน่ๆเลย
ตอนนี้เรายังไม่มีซุ้มให้นั่งเลยเราก็จะไปล่องแพก่อน
ใช่บนสองรอบแล้ว
ใช่
ยังไม่มีซุ้มเลยนะคะเพราะเต็มอันนี้เรามาเช้าแล้วนะ
อุ้ยคือแบบอลังการงาน ใช่
ถึงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วจะเที่ยงแล้วนะคะก็
ใช่ใช่ คือเราก็แวะนู่นแวะนี่ไง
ใช้เวลาเดินทางประมาณแบบสองสามสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย โอ้โหไกลมากเลยค่ะ
เราก็คนดังดัง
<laughs> เสียงดังไม่ใช่คนดังแบบชื่อเสียงดังนะเสียงดังค่ะอยู่ที่ไหนก็ได้ยินแต่เสียงเรา
เราเป็นคน คนดังอะไรดังเสียงดังเนี้ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องแพก่อนแล้วก็ค่อยไปหาซุ้มเอ่อนั่ง
ซุ้มนั่ง
ใช่เพราะว่าข้างบนเนี้ยเราจะล่องแพ
เราจะล่องตั้งแต่
ตั้งแต่ข้างบนนี้เลยไปถึงล่างน่ะ
เออตั้งแต่แบบ ใช่
เราคิดว่า แบบแค่นิดเออไม่ไม่ไกลเท่าไหร่เขาบอกว่า
ไม่ไกลแต่ว่า
ใช้เวลาประมาณ
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ คือแบบยาวมาก
มา เราเห็นเอ่อทุกวันเห็นใน ติ๊กต็อกทุกวันเห็นคนอื่นมาถ่ายทุกวันวันนี้เราก็มาได้มาถึงสักทีนะคะ
ไปไปเราไปหาซื้อ
ฮะ ไม่แน่ใจเราจะได้นั่งหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยห้องน้ำเข้าห้องน้ำกันไหม
โอ้ คิดว่ารู้จักเลยเหรอ
เข้าไหม เข้าห้องน้ำกันไหมไม่เข้าเหรอ
เข้ายังไง เข้าเลยเข้าเลย
ขอตังค์
โอเคค่ะเดี๋ยวมาฟองพาดูบรรยากาศนะคะ
ไปหาซื้อเสื้อผ้าก่อนไหม
แต่กล้องมือโปรนะรู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องมีค่าค่านายหน้าหรือว่า
ขาในหน้าจะแล้ว
ค่าทีมงานค่าทีมงาน
คลิปยังไม่ได้ไม่ทันปล่อยเลยนะ ขอค่าในหน้าก่อนเลย ดีนะวันนี้เราจะมาเล่นน้ำอ่ะแผลขาเราหายก่อน
ค่าค่าทีมงาน
เราไปซิ่งมา หายทันหายทัน เอาไปซื้อเสื้อผ้าก่อนเหรอ รถก็คือเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยาวเหยียดเลย เอาเลยจัดเลย ไม่ซื้อก็ได้ละ ถึงเราซื้อใส่ ใส่ก็เปียกเหมือนกันน่ะ เนาะใช่ ใส่อยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วดูบรรยากาศสิ <laughs> ร้อนขนาดนี้ โอเคหาซื้อเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเราตามไปดูอ่าไปเช่าแพใช่ไหม หรือว่า ไปดูซุ้มนะคะก็ตามไปดู ใส่ไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน กลัวลึกอ่ะไม่ไหว ไม่น้ำอ่ะมันไม่ลึกหรอกแต่ว่าเราเตี้ยไงมันอาจจะลึกก็ได้
พร้อมยังเอ่ย
พร้อมพร้อม ไม่มีไม่มีสมาธิหายใจ เฮ้ยถ้าจะกลัวขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้ละ เฮ้ยฉันว่ามันสนุกไหมเนี่ย นี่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 ได้ไหมกล้องอ่ะ โอ้โห สุดๆอ่ะพี่ๆดูสิ ว้าวแม่สลวยนะคะออกเสียงถูกไหม ตรงนี้ก็คือตรงข้างบนเลย เมื่อกี้เราเริ่มขึ้นตรงนี้ลงไปนะคะ หนึ่งชั่วโมงกว่าคิดดูโอ้ยสนุกมากๆอ่ะหมดแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะมันสนุกเกินนะ <laughs> มันสนุกเกิน ขนาดยังไม่ไปเลยอะก็เดินสาดน้ำจนแบบ
เราไม่คิดว่าเราจะมาล่องแพนะ
ลืมตาไม่ได้เลยเราไม่คิดเลยเมื่อกี้ว่าน่าจะแบบเออแค่นั่งชิวๆดูเขาอย่าแต่ เออไหนๆเราก็มาทั้งทีอ่ะพี่ๆมันก็ต้องจัดแล้วปะอะไรเงี้ย โอ้โหเสื้อกลุ่มก็เริ่มจะใส่แบบนั้นนะ เราไม่มีแบบเออ
คนเยอะคนไม่เยอะไง
ถึงแล้วค่ะ เอาเนี่ย อุ้ยอยากกินสเต็ก เลือกไปเลย
มีที่นั่งนะ
มีที่นั่งไหมคะอ๋อโอเค เราเลือกของกินไปก่อนโอ้โหไส้กรอกอีสานน่ากินมากเลย ร้อนร้อน ว้าว
เขียนว่าคนอีสานมันใหญ่ได้หมด
อันนี้อันมันพริก อ๋อโอเคเอาอันนี้พริกอะ
เอาจำตัวแน่
เอาปีกไก่
เอาสองอัน
ส้มตำอะไรมีอยู่ไหม
เนาะ กินนะ มีใครกินไหมอันเนี้ย
ปีกไก่เหรอ
เนี่ย
เอาไปเลย
กินปีกไก่
อันนี้สอง
เอาสองอันไงพริกกับอันเนี้ยอืม เอาอันพริกกับอันนี้
ไหนอันนี้
สองอันเองค่ะ โอ้โหปีกไก่ปีกไก่เหรอ
ปิดไปห้า
อือหือ
หก เอาเอา
เอาไปอย่างละนิด
เอาเอาเกี๊ยวอยากกินเกี๊ยวเอา อันนี้เราจะนั่งข้างบนนี้เลยนะคะเพราะว่าข้างล่างเต็มค่ะขนาดมาเช้า เออเขาน่าจะจองไว้ก่อนนะ อ่าก็
วันนี้มา
วันนี้เออวันนี้เอาวันอาทิตย์
กะว่าเราจะจองแล้ว
ใช่แต่ว่าเราคิดว่าแบบ
เป็นหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์แล้วไม่ค่อยแบบเต็มหรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่
แต่สรุป
วันอาทิตย์ค่ะ คนเต็ม
แน่แม่
ก็เลยไม่แล้วเราสนุกตอนล่องแพแล้ว
ล่องแพเรียบร้อย
ก็เออเรานั่งกินหิว
ต้องอยู่ในสระน้ำตลอด
โอเค โอ้สุดยอดอะ
บนบก บนบกบ้างก็ได้เนอะ
สุดยอดอะแบบ <laughs> ที่สุดคือหายใจไม่ได้
ที่สุด ใช่ ตาแสบมากน้ำเข้าตาด้วย
แสบตา เข้าตา โอเคนั่งกินค่ะ
เอายำได้เหรอ
ยำหอยแครง ยำหอยแครง
มีไหม
มีมี ข้าวเหนียว
ก็ข้าวขนมจีนหนึ่งไงข้าวเหนียวห้าไง
อ๋ออ๋อเธอเหรอ โอเค
แค่นี้ก่อนนะ
ไหนลองชิมดิ อันนี้ไส้กรอก อร่อยไส้กรอกอีสาน
สาวๆล่องแพครั้งแรก เป็นจังใส
เป็นตั้งแต่
เป็นจังหือ เป็นยังไง
คนไทยมีน้ำใจมาก จริงเนาะถ้าเป็นเมืองเราอะถ้าไม่รู้จักเนี่ยเขาจะไม่สาดกันแต่นี่คือเขาสาดหมด
ใช่
อืม
ใช่
ไม่สนว่าลูกใคร
สนุก
ใช่ค่ะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
สนุกมาก
อร่อยไหมอะไรเกี๊ยว
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
อร่อย
ค่ะ
อาหารไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ของกิน ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะตำไทยก็ต้องมาเส้น เช่นแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ต้องมานะคะ เพราะว่าเรามาเมืองไทยเราต้องกิน แต่อร่อยจริง ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ สุดๆค่ะ ตอนนี้ก็ กิน เหนื่อยกันมาละ เหนื่อยสนุก
เราจะมาที่ไหนคะ
ว่าจะมาที่นี่ไม่ใช่ก็เมื่อวานก็ถ่ายนี่พี่แสนละรอกัน โอเค สนุกเนาะสุดๆไปเลยถ่ายรูปก็สวย
คุ้มค่ามาก
ถ่ายวิดีโอก็ได้หมดเลย
ใช่ ได้
ปัง
โอเคปังละ
ปังอลังการ
<laughs> โอเคตอนนี้กลับค่ะ
ปังปุริเยเออปังปุริเย่เลยนะ
ปังปุริเย่
<laughs> กลับเลยนะคะก็สำหรับ
สวยสวยลุงพุง
อี พี นี้พาเที่ยว แม่สลวยเออแม่สลวยหรือเปล่าแม่สวย
สวยว่าใช่ไงแม่สลวยพูดไปไปก็แม่สวยเออแม่สวย
แม่สวย ค่ะ
วะ
คืออะไร
ค่ะ โอเค คนเยอะ คนเริ่มเข้ามาเยอะ
คนเยอะมากเนาะค่ะนี่คือหลังสงกรานต์นะคะโอ้ถ้าหน้าสงกรานต์นี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดดีแล้วแหละที่เรามาตอนนี้
โอเค ใช่ พูดถึง <laughs> เออเนาะ โอเคบ๊ายบายแล้วค่ะ
เนาะไม่ผิดหวัง
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจบัวฟองด้วยเนาะ นี่ ได้มาถึงสักที อันนี้หอกลับบ้าน <laughs> ของเรือ เผื่อหิว